ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็จะมีการประชุมใหญ่นะครับหลังจากจบเกมที่แมนยูบุกไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่าครับโดยที่มาที่ไปนะครับของข่าวนี้มาจากทางลอรี่วิทเวลครับเป็น tier หนึ่งเลยครับของ The Athletic UK ครับก็ได้มีการระบุแล้วก็มีการรายงานครับบอกว่าทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมเรียกประชุมภายในระยะเวลา 48 ชั่วโมงหลังจบเกมที่แมนยูบุกไปเยือนวิลล่าในวันอาทิตย์นี้ครับซึ่งก็จะเป็นในวันอังคารที่ 8 ตุลาคมซึ่งในการประชุมบอร์ดครั้งนี้นะครับก็เป็นการประชุมประจำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการนัดหมายประชุมล่วงหน้าเอาไว้อยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความพิเศษมันอยู่ตรงที่ว่านอกจากจะมีบอร์ดบริหารจาก ENEOS มาร่วมแล้วนะครับก็ยังมีทางโจเอลเกลเซอร์นะครับบินมาด้วยตัวเองเลยนะครับจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาประชุมด้วยนะครับเช่นเดียวกับโรเจอร์เบลครับเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินและก็คอนเลตโรชครับเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าจะมีวาระการประชุมเกี่ยวกับผลงานของทีมชุดใหญ่หรือไม่แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการประชุมกันเรื่องนี้ด้วยแหละครับ หากมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องของเอริกเทนฮากนะครับก็น่าจะมาจากเซอร์จิมแรดคลิฟโจเอลเกลเซอร์และเซอร์เดฟเบลฟอร์ดครับก็จะมีการนำข้อมูลนะครับที่ได้มาจากโอมาเบราดา CEO ของสโมสรแดนแอชเวิร์ธครับผอ.กีฬาและเจสันวิลค็อกครับผอ.เทคนิคจะนำมาประกอบการตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสัปดาห์นี้ครับผลงานของเอริกเทนฮากนี่จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกครับลงเล่นไป 6 นัดนะครับชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับสเปอร์แบบหมดรูปไป0-3ครับแล้วในช่วงยูโรปาลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูครับอุตส่าห์นำคู่แข่งก่อน 2 ลูกนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาไล่ตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับ3-3 ในเกมนัดนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับแมนยูอีก 1 เกมนะครับนั่นเลยทำให้ในเวลานี้นะครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแม้แต่เกมเดียวเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ โดยในเวลานี้นะครับเซอร์จิมแรดคลิฟครับก็มีการรายงานข่าวว่าจะไปชมเกมที่แมนยูบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์คในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับและแน่นอนครับ เซอร์จิมเองก็ถูกถามนะครับโดยผู้สื่อข่าวว่าอนาคตของเอริกเทนฮากจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับก็บอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจมันเป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารซึ่งเป็นผู้ขับเคลื่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าเราจะบริหารทีมให้ดีที่สุดโดยพิจารณาจากหลายๆปัจจัยประกอบกันทีมงานชุดนี้บริหารงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งร่วมกันในเดือนมิถุนายนหรือเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงของต้นปี โอมาเบราดา แดนแอชเวิร์ธเพิ่งมาทำงานร่วมกันในเดือนกรกฎาคมนี้เอง พวกเขาเพิ่งจะเข้ามาทำงานด้วยกัน น่าจะไม่กี่สัปดาห์ด้วยซ้ำ พวกเขาเพิ่งเริ่มทำงานด้วยกันได้ไม่นาน ดังนั้นพวกเขาต้องมีการประเมินสถานการณ์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และเป้าหมายของเราชัดเจนมากๆ เราต้องการนำพาแมนยูกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ และแน่นอนว่าในตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดที่ควรจะเป็นไป สิ่งนั้นมันชัดเจนมากๆ ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเอริกเทนฮากดวงของเขาจะแข็งอยู่หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีมอย่างแอสตันวิลล่าผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากๆครับ 7 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป 6 นัด เสมอไป 1 ไม่แพ้เลยนะครับ และเกมนัดล่าสุดเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สามารถชนะทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเลยครับของเทนฮากและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะสามารถบุกไปเก็บแต้มได้ง่ายๆครับที่วิลล่าปาร์คในสัปดาห์นี้ครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเทนฮากจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางนะครับของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ